เสือกเสือกใจเย็นพี่ เสือกใจเย็นพี่
ตะโค
เสือก
บเฮ้ย
ตบหน้ากูอย่างนั้นเหรอ
อะไรของมึงเนี่ย
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันตามติดเธอมันเงา
อะไร
โปรโมทใหม่มั่งไม่ได้เลย
ไม่ต้องโปรโมทหรอกเพลงมันดังอยู่แล้ว
นี่
เฮ้ย
อ้าวนี่
มึงทำอะไรเนี่ย
จะทำอะไรก็ไล่ตีน้องสาวคุณมาไงคุณสมศักดิ์
มึงเป็นใครวะกล้าไล่ตีน้องกู
จะเป็นใครแล้วก็เป็นลุงไง
ลุงอะไร
ไอ้เสือกคนใช้ของคุณ
มึงนี่มันนะ
กำนันสด
มึงนี่มันเสือกสมชื่อกูเนี่ยจะสั่งสอนมึงไว้นะว่าน้องสาวกูเนี่ยกูเลี้ยงมาไม่เคยให้ใครเนี่ย ตีสักทีกูยังไม่เคย
โค
พ่อกูจะตียังไม่เคยเลย
จริงครับท่าน แต่ว่า
มึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดมึงหยุดกูเนี่ยจะสั่งสอนให้มึงรู้ไว้นะทีหน้าทีหลังมึงอย่ามาทำแบบนี้อีกนะไอ้เสือก
ไอ้บาดคอจริงเอ้ย จริงครับท่าน
กูจะบอกมึงไว้สุดท้ายเลยว่าวันนี้นะถ้ามึงไล่ตีน้องกูมึงเห็นดีกับกู
ไอสัตว์นี่ใครอ่ะ
เฮ้ย มึงอะไรของมึงเนี่ย
ขอโทษครับ
กินเหล้ากูยังมาหาเรื่องกูอีกเฮ้ย
ครับ
มึงได้ตีน้องสาวกูมึงอยากจะมีปัญหากูหรอวะไอ้เติ้ลเฮ้ย
อ่า
เออเออเออ
โอ้โห นี่
คุณครับ
ทำไม
ทำไมจะมีปัญหาไม่ได้ผมเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวพ่อ
มึงเนี่ยมันลูกน้องพ่อกู นี่
ขอบใจเธอมากนะแม่จันแรม ผมเนี่ย
เดี๋ยวกูเนี่ยนะจะสั่งสอนมึงให้พ่อกูจัดการมึง
ช่วย ทำไม สัตว์แม่งเอ้ยจนได้อะ
เฮ้ย
จะสั่งสอนอะไร
กูจะบอกมึงให้นะ
ว่า
กูเนี่ยรักน้องสาวกูที่สุด กูไม่เคยรักใครขนาดนี้มาก่อน
ใช่
เจ็บตรงไหนไหม
มันไม่ทำหนูอ่ะ
เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
มาติดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป่าให้เอามา
อืม กูว่าไอ้สองพี่น้องเนี่ยแปลกๆ
ทำไม
กูว่าน่าจะได้กันเชื่อกู
<laughs>
น่าสองพี่น้องกูว่าน่าได้กันแน่เลย
เขารักกันพี่น้อง
ก็ มาเตะหนูตรงนี้ตรงนี้หนูก็เจ็บออกใช่
จริงเหรอโอ้โหมันทนไม่ได้มันทนไม่ได้
เออผมไม่
ต้องไปเอารางวัลเลยทีนี้
<laughs>
ทนไม่ได้ต้องไปเอารางวัลเลย
ผมไม่ได้แต่ไปเอารางวัลแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมการหลง
ฉันไม่เป็นไรพี่เสือกฉันขอบคุณพี่มากที่ปกป้องฉันนะพี่
ไม่เป็นไรจ้ะพี่จะดูแลเธอเท่าชีวิตพี่
ขอบคุณพี่มาก
ฉวยโอกาสมึงอะ
ลุงไอ้เสือก
ว่ายังไง
พ่อที่เคยสั่งสอนไว้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ว่าใคร ห้ามทำร้ายน้องสาวสมศรีไม่งั้นมึงตาย
โอ้ย
อ้าวอยากมีเรื่องกับลุงได้พี่น้องในสายเดียวกันถ้าเกิดวันนี้พ่อแม่ไม่ยอมสอนเดี๋ยวกูลุงคนเนี้ยจะสอนมึงเอง
โอ้ย
เข้ามา
พี่เสือก
โอ้ยระวังไปเร็วไปเร็วไป
เอาแล้วครับ
พี่เสือก
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสือกใจเย็นพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  โอ้ย เฮ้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  โอ้ยชิบหาย กูเหนื่อยแย่แล้วเนี่ย
มา
ใจเย็นพี่ใจเย็น
หยุด ช่วยด้วยหยุด อย่าทะเลาะกันหยุด
พี่เสือกอย่าพี่เดี๋ยวมีปัญหาพี่
เออ
พี่เสือก
มีความสุข เฮ้ย
เอาแล้ว
เร็ว
ช่วยด้วย
ไปไหน
ช่วยด้วย
พี่เสือก คุณผู้ชายเมาอยู่อย่าทำอะไรคุณผู้ชายเลย
ช่วยด้วย เฮ้ย อู้
ฟอร์ดแรปเตอร์ดุดันไม่เกรงใจใคร
เชิญ
พ่อพ่อ พ่อ พ่อ พ่อไม่ไหวแล้วพ่อพ่อ
โอ้โห
พ่อ พ่อพ่อต้องเชื่อฉันนะมันเนี่ยรังแกฉันกับน้องสาวแกต้องช่วยฉันนะ
โอ้ย
มึงทำไมท่านกำนัน
โอ้ย ไอเด็กเหี้ย
มึงรู้ใช่ไหมว่าทำไมไข่มุกไม่มาเวลาบอกเล่นเรื่องนี้ มึงรู้ใช่ไหม
ทำไม
เรื่อง
มึงจะทำไม
ก็เพราะ ก็เพราะมีมึงทำไมอ่ะ
อ้าวมึงพูดอย่างนี้เหรอเดี๋ยวกูถีบหน้าแม่งเลย
เออ อ้าวไอ้ไอ้เด้งล้มมึงถีบก็กูก็ถีบกลับไปดิมึงก็มาดิ
มาดิไอ้ทำไมมึงพูดอย่างนี้ทำไม
มึงเก็บมึงลงมาดีกว่า
มึงจะมีเรื่องกูเหรอกูถีบมึงเนี่ย
กูมีเรื่องแน่ เอามามึงถีบมากูไม่กล้าถีบมึงไงกูมีตีนเนี่ย
โถ กูเตะก้านคอแม่งเลย
เดี๋ยวกูเตะขนตาหลุดเลยไหน
มึงก็มาดิกูไม่กลัวมึงนะ
มึงมาดิกูก็ไม่กลัวมึงอยู่แล้ว
เออ
ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยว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 
ไปไหนไอ้ห่าจะเลื้อยลงรูเฉยเลย
ผมไม่เกี่ยวครับผมกรรมการ
พ่อแกไม่เกี่ยวได้ยังไง
ไอ้สันดาน อ่านกูไม่ใช่เวทีมวย
ดูครับท่านกำนันลูกชายท่าน
เฮ้ยมึงอะหุบปากเลย
ทำไม
พ่อแกต้องจัดการให้ฉันนะฉันเนี่ยหมั่นเคี้ยวมันที่สุดเลยเฮ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาเต็มองค์แล้ว
โอ้
พ่อจัดการมันสินั่งทำเพี้ยอะไรแล้วไป
โอ้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยอะไรมาเนี่ยมึงเนี่ย
โถ
มันโมโหโมโหอะพ่อ
กำนัน
พ่อจัดการเลย
ท่านกำนันมานี่ มันมานี่ ท่านกำนัน ท่านกับผมอยู่ด้วยกันมาก่อนเราอายุรุ่นราวคราวเดียวกันจะปล่อยให้ลูกท่านเนี่ยมาทำอย่างนี้กับผมมันไม่ได้ไปบอกมัน
พ่อ ฉันเนี่ยเป็นลูกรักแกมีลูกอยู่แค่นี้แกต้องจัดการให้ฉันแกไป
ท่านก็รู้ว่าท่านกับผมเนี่ย อย่า
ทำไม
มึงทำไมล่ะฮะ
ทำไมมึงทำไมมึงทำไมกู
มึงมึงเอาไอ้กูอะ
อ้าวอ้าวอ้าว
มาดิมาดิมาดิ
มึงมาดิมึงมาดิ
มึงมึงเอามาดิแกยิงมาดิ
อ้าวมึงแน่จริงก็มาดิ
มึงอันไม่แน่จริงอ่ะ
มาดิ
มึงแน่จริงก็มาเฮ้ย
มึงมาดิ
เฮ้ยพ่อตายแล้วนั่นน่ะ
แหม
พ่อ
ลูกพี่
เฮ้ยมันยิงยวน
กำนัน
เอาไม่ให้ตายไปเลย
แกตายไม่ได้นะแต่แกตายพวกฉันอดได้ค่าตัวนะ
กูบอก กูบอกแล้วอย่าซ้อมเยอะอย่าซ้อมเยอะเป็นไงอะ
ไอ้เหี้ยไม่หายเลย มึงทะเลาะกันไป กูว่ากูนอนตรงนี้สบายดีอยู่แล้ว
พ่อ
ไอ้ท่านดัน
พ่อลุกขึ้นเร็ว
โอ้ยลุงลังเหลือเกิน
พ่อ มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ลุงไอ้เสือกลุงไอ้เสือกมันไล่ตีฉันมาเนี่ย
ใช่
ไอ้เสือก
มันจะฆ่าฉันเนี่ยพ่อ มันเนี่ยนะไล่ตีน้องสาวมานะพ่อพ่อ
พ่อ มันไล่ตีหนู
พ่อพ่อฟังพ่อฟังน้อง
มันไล่ตีหนูปุ๊บแล้วหนูอ่ะ
พ่อฟังน้อง
ก็
พ่อฟังน้องก่อน
บอกว่า ทีนี้หนูบอกว่าคอยดูกูจะฟ้องพ่อเลยด้วยกูบอกว่า
พ่อฟังน้องเลย ใช่ผมก็เลยเข้าไปช่วย
กูจะ ตีแม่งเลย
ผมก็เลยโดนฆ่าเนี่ยถ้าผมตาย
กัดมันเลย
เฮ้ย
ครอบครัวเขาเล่นกัน
ใช่
ปล่อยครอบครัวเขา
ไอ้เสือกไอ้
ครับ
มึงตีลูกกูทำไม
กำนันกูว่ามึงพังไปหายเหนื่อยก่อน จะตีทำไมล่ะครับก็ทั้งคุณหนูแล้วก็คุณสมศักดิ์ไล่ตีป้ากาหลงมาไงครับ
ไล่ตีกาหลงมา
ใช่ครับ
มันเรื่องอะไรกันลูก
แล้วทำไมอย่าไล่ตีไม่ได้อะมึงเป็นคนใช้พวกกูนะเว้ย
เออ
มึงพูดแบบเนี้ยมึงจะขึ้นหัวพวกกูเหรอแม่งเอ้ยเดี๋ยวกูซัดมึงแม่งตรงนี้เลย
ใช่ เลย
เอาไหม
หนีกลัวอะไร มึงระแวงอะไรเนี่ย
ไอ้ ไอ้เหี้ยต้องหายาแดกแล้วมั้งกูเนี่ย หวานระแวงไม่ทั่วเลย
พ่อจัดการมันสิ
ใจเย็นไอ้หนู
พ่อเป็นถึงกำนันสดเลยนะพ่อ
ใช่ พ่อ ฟ้องเลยค่ะคุณหนู มันทำอะไรเนี่ย ทำแล้วบอกว่า
โอ้โห
ไม่กลัวเว้ยพ่อมึงอะกูไม่กลัวเว้ยกูอยากกูอยากต่อยกับพ่อมึงตัวตัวไปจัดการมัน
โอ้โห โอ้ โห ไอ้เหี้ยงานหน้าไม่มาแล้ว
มึงไม่มาได้ไงมึงหัวหน้าคณะ
เอาไงเนี่ย
ให้กูหายใจก่อนดิเวน
ก็มันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันหนีทำไงล่ะอุ้ยแม่งหมันเขี้ยวไป
มันหนีอ่ะ
มึงมึงไม่ไหวหรือกูไม่ไหว โอ้ยอาจารย์ชุดก็ครับ ไอ้เชือก
ครับ นี่กูต้องยังเคารพมึงอยู่ไหมเนี่ย ครับผม
มึงกล้าสั่งสอนลูกกูอย่างนั้นเหรอ
เออ
มึงนี่กินบนเรือน ขี่รถบนราคา
แล้วครับ
เพราะฉะนั้น
มึง มึงเตรียมเลยมึงได้ประกันแน่พ่อมึงไม่ไหวหรอก
พ่อ
โอ้ไม่อะ
มันบอกว่ามันไม่กลัวพ่อไปไปจัดการมัน
มึง
เฮ้ย
ท่านครับ
ระแวง มึงไม่กลัวกูเหรอ
ใช่ครับท่านจะมากลัวได้ยังไงไม่ใช่ไม่กลัวครับแต่ว่าท่านกับผมก็รุ่นเดียวกันอยู่ด้วยกันมานาน
เอ้า มึงเถียงเหรอ
ทำไมคุณไม่ได้เถียงกูก็บอกพ่อมึงฟังกูบอกพ่อมึงฟังเนี่ย
มึงก็เถียงแม่งกูจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะกูไม่ไหวโถแม่งถีบแม่งเลย
มึงก็บอกกับมึงเหมือนกันไอเด็ก อ้าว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 นี่ต่อหน้าพ่อมึงมึงไม่เคยกลัวพ่อมึงไม่เกรงใจพ่อมึงเลยเหรอ
เขามึงยังไม่เกรงใจเลย
กับมึงเป็นลูกมึงไม่เกรงใจพ่อมึงเลยไง
มึงก็เป็นคนใช้
มึงดูไอ้สดมึงดูมึงดูลูกมึงลูกมึงนี่ไม่กลัวมึงเลยไอ้สด
ทำไม ทำไม ทำไม
โอ้ไอ้เหี้ยปลุก
แม่มึงมึงปากดีมากเหรอ
ปลุกวิญญาณด้วย
มึงฝากได้ทำไมอ่ะ
นี่มันกูถีบมึงเนี่ยเอาไหม
เก่งจริงมึงถีบหน้าดิเก่งจริงมึงถีบหน้าดิ
อ้าวมึงท้าใคร
โอ้ โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวแม่กระถีบจริงนี่บ้าซะด้วย มึงอยู่กับมันมึงไม่รู้นิสัยมันเลย
ก็กูรู้ไง
นี่ไปเที่ยวอยู่
รู้ รู้มันยุขึ้นเลยยุเนี่ย ท่านครับ โถยสด
โอ้โอ้ยเหี้ยกูจะอยู่ตรงไหนไกลพวกมึงอะไอ้นี่ตามมาอีกแล้ว
อะไรแกเครียดเหรออ้าวแกดูดบุหรี่ก่อน
ไอ้เชือก
ครับผม
มึงกล้ากับ มึงกล้าทะเลาะกับทนายของมึงเอาอย่างนี้ถ้าทำงี้อยู่ด้วยกันไม่ได้มึงกับอีกาหลง กูอนุญาตให้มึงออกจากบ้านกูไปหลังจากนี้ไม่ต้องกลับบ้าน
อ้าวไอ้พ่อเว้น
อะไรล่ะลูก
มันเนี่ยนะไล่ตีน้องสาวสุดที่รักมันเนี่ยหยิบดาบจะฟันคอฉันอยู่แล้วแต่แกเนี่ยให้มันออกจากบ้านกูจะกลัวตีนเตะปากแม่งเลยมั้ย
โอ้โห โอ้ยไอ้พวกไม่รู้จักเด็ดจักเหนื่อย
ฮะ พ่อแกทำอะไรเนี่ยแกให้มันออกจากบ้านได้ยังไง
ฆ่ามันไม่ได้ ฆ่ามันไม่ได้รู้มันผิดกฎหมาย
แล้วพ่อจะทำอะไรแล้วพ่อก็บอกฉันมาเสีย
บอกอะไรมันออกได้ไง
โอ้โห พ่อมันยังไม่ทรมานเลยนะพ่อ
โอ้โห
กูบอกเลยวันนี้กิดดาเต็มองค์กูบอกเลย
มึงกัน
มาเต็มตัวเลยวันนี้
มันต้องทรมานหน่อยดิพ่อ
มันทรมานอะไร โอ้ลูกเข้าใจอะไรให้มันง่ายกว่านี้หน่อยลูกเอ้ย
ล่างสองล่างสอง
โอ้พ่อฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอางี้
เอาไงครับ
นับจากนี้มึงไม่ใช่ของใช้กูมึงออกจากบ้านกูไปแต่ก่อนจะไป เห็นกับอยู่กันมานาน
ครับ
เงินทองไม่มีติดตัวมาให้งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวกูอวยพรให้กันแล้วกัน
ครับผม
เออน้ำมนต์เอาน้ำมนต์ไหนกูจะใช้ใครเนี่ย
โดนตีนจนลืมเรื่องอะ
โอ๊ย
ไอ้เสือ
ไปเอาน้ำมนต์มา
เฮ้ย
ก็จะให้น้ำมนต์มาทำไมเนี่ย
เขาจะให้เราออกแล้วพี่
ตังเขาก็ไม่คิดเลยจะได้กลับบ้านเธอไป
โอ้ จะได้กลับไปหาลูกแล้ว
เฮ้ยแกมานี่ดิพ่อ แกเนี่ยจะไปรดน้ำมนต์ให้มันทำไมใช่จะฆ่าลูกแกนะแกมีสมองคิดหรือเปล่า สมองแกมีไหม กูฟันแม่งเลย
ไอ้ท่านนะใครเป็นพ่อเนี่ยฮะมึงอยู่เฉยบ้างสิ
แก เอาแกดูใครเนี่ย ดูใครเนี่ย
เอาหน่าอยู่เฉยเดี๋ยวพ่อทำอะไรให้ดู
เฮ้ย มีเหลือแต่อันเนี้ย น้ำอะไรไม่รู้
อ๋อถูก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 
ฉันจะได้กลับบ้านไปหาลูกแล้วแม่
กาหลง
จะพ่อกำนัน
ฉันเป็นเจ้านายเธอ
เจ้าค่ะ
มาหลายปีจนลูกเธอโตในบ้านฉัน ถ้าวันนี้เธอจะออกไปจากบ้านฉัน ฉันขอรดน้ำมนต์อวยพรให้เธอก็แล้วกัน
ขอบคุณนะจ๊ะ
นี่ไม่ใช่น้ำมนต์ครับแต่ที่ลาดลงมาคือน้ำกรด
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ นี่มันน้ำกรดนี่หว่า ไอ้ชาชั่วมันมาทำอย่างนี้เนี่ย กาหลง โห
มึงคิดว่าหนี้ของมึงแสนกว่าบาท กับการที่มึงมาอยู่ในบ้านของกู ทำงาน แล้วมันจะหายอย่างนั้นเหรอ วันนี้มึงกล้า ไล่ตีลูกกูมา วันหน้า มึงไม่ตีหัวกูเลยเรื่องไอ้ จะท้ามึงด้วยไอ้เสือก ตอนนี้ตามึงบอด <laughs> หาแดกไม่ได้แล้วสิ งั้นเอาอย่างนี้ ไอ้เสือ เอาอุปกรณ์ทำกินมาให้มันหน่อยดิ
เป็นไหมกาหลง
เจ็บเหลือเกินพี่เสือ
ค่อยๆ ไอ้สดมึงนี่มันเหี้ยจริงๆ เขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเขามีลูกมึงยังทำเขาอย่างนี้อีกเหรอ
ไอ้เสือก มึงอยู่กับกูมาตั้งนาน วันนี้มึงกลับเข้าข้างพวกมัน ไม่เข้าข้างกู เลี้ยงไว้ก็เสือเข้าสุก นี่ กะลา ถ้าหากินไม่ได้แล้วล่ะก็ ถือกะลาไปนั่งตามตลาด ไปหาขอทานนะอีกาหลงนับจากนี้อย่าเหยียบเรือนกูอีก
เป็นคำพูดสุดท้ายของกำนัน ไล่กาหลงและเจ้าเสือกออกจากบ้าน
พี่เสืออยู่ไหน
นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
พี่เสือ เจ็บเหลือเกินพี่
เสียใจด้วยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอาใหม่
เออ
เนาะ
โอเคเออที่มึงแดกกับน้ำกรด เมามากไอ้ชิบหาย
กูคิดว่าเล่ากูอีวะ
เราห้าอะไรเป็นอย่างนี้เรา
เฮ้ยเรื่องของมึงเหอะ
ไป
นี่โดนอะไรอ่ะ
โดนน้ำกรด
น้ำกรดเหรอขอดูหน่อยโอ้โหปวดแสบปวดร้อน
เออ อืม
มันแสบมันร้อนมากเลยนะเนี่ยปวดแสบปวดร้อนอ่ะปวดแสบปวดร้อนไม่ไหวทรมาน
อืม อืมเออ ทรมานมากไหม
มันเจ็บมากเลย
อืม
สู้ๆนะ
ถีบยังไงแม่งหายมันไส้แล้ว
โชคดีเว้ย
เออ
ทีหน้าทีหลังอย่ามาซ่าพวกกูมึงจำไว้ โชคดี
ไอ้เจ๊กไอ้กวนตีน โอ๊ย
ไม่พูด
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเหลือเกิน
กาหลง เป็นยังไงบ้างมองเห็นหรือเปล่า
ฉันเจ็บฉันมองไม่เห็นเลยพี่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะพาเธอกลับบ้าน
โอ๊ย
บ้านเธออยู่ที่ไหน
โอ้โห ออกจากหน้าบ้านไปเลี้ยวซ้ายปั๊มมะขามเลี้ยวขวา
เออ โอ้โห
เจอไฟแดงเลี้ยวซ้าย
เอาเอาเอาละเอาละเอาละเดี๋ยวกูไปที่กูพามึงมาแล้วกัน
เอาได้ได้
ไปเดี๋ยวพาไป
ได้พี่
เอาถือ ไป
สิ่งที่ได้กลับมา
พาพี่ไปบ้านที
จากบ้านกำนันก็คือความปวดร้าวของเจ้ากาหลง
เอาเก่งวะเดิมนำหน้ากูได้ด้วย